มาทำความรู้จักพระนางพญา ราชินีแห่งพระเครื่องหนึ่งในพระเบญจภาคีสร้างโดยสตรีผู้ยิ่งใหญ่ พระนางพญาหรือที่เรียกกันว่าราชินีแห่งพระเครื่องเป็นพระเครื่องเนื้อดินที่พบในกรุเจดีย์วัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งได้รับการทนุบำรุงและปฏิสังขรณ์โดยพระวิสุทธิกษัตริย์ พระราชธิดาในสมเด็จพระมหาจักรพรรดิและสมเด็จพระสุริยโทย พระมเหสีในพระมหาธรรมราชา และพระชนนีของสมเด็จพระนเรศมหารามมหาราชและสมเด็จพระเอกาทรสสำหรับวัดนางพญานั้นสันนิษฐานว่า พระวิสุทธิกสตรีได้สร้างเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาอุทิศแด่พระมารดาคือสมเด็จพระสุริยโทย ในคราวที่สิ้นพระชนในการสู้รบกับกองทัพพม่า โดยแยกอาณาเขตมาจากวัดราชบูรณะ พระนางพญาในยุคแรกที่จัดสร้างโดยพระวิสุทธิกสตรีเป็นพระพุทธประติมากรรมขนาดเล็กพระพิมพ์เนื้อดินประทับปางมารวิชัยรูปทรงสามเหลี่ยมหน้าจั่วอย่างทรงเรขาคณิต ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระนางพญา พระนางพญาเป็นพระเนื้อดินผสมว่าน และเกสรดอกไม้ปรากฏแร่กรวดทรายผสมผสานคลุกเคล้ากดเป็นองค์พระแล้วเสร็จ จึงนำไปเผาจำนวนพระที่สร้างคือ แปดหมื่นสี่พัน องค์ครบถ้วนตามจำนวนพระธรรมขันธ์ผ่านพิธีกรรมพุทธาภิเษกเป็นอย่างดี ส่วนพระนางพญาในยุคหลังสมเด็จพระนเรศมหารามมหาราชทรงเป็นผู้อำนวยการสร้างรูปทรงขององค์พระสวยงามมากขึ้นกว่าเดิมพระนางพญาทั้งสองยุคนี้ จัดว่ามีอายุการสร้างใกล้เคียงกันมีพุทธคุณเหมือนกันคือเน้นหนักในเรื่องแคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพันเมตตามหานิยมพิธีปลุกเสกใช้วิธีอัญเชิญเทพเทวดาฤาษีพระสงฆ์ผู้ทรงศีลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเมืองพิษณุโลกร่วมกันปลุกเสกกันที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ
Sieben plus.
ดูภาพทั้งหมด กรุแต่ พระนางพญาแตกกรุประมาณพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระจุลอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสเมืองพิษณุโลกเพื่อทรงทอดพระเนตรการหล่อพระพุทธชินราชจำลองณวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารโดยวัดนางพญาซึ่งอยู่ใกล้กันได้มีการปรับที่ดีนอเพื่อรับเสด็จทำให้พบกรุพระเครื่องนางพญาเป็นพระนางพญาเนื้อดินป่าระทับนั่งปางมารวิชัยมีรูปทรงสามเหลี่ยมหน้าจั่วอย่างทรงเลขาคณิตหลายพิมพ์ด้วยกัน และมีประมาณ แปดหมื่นสี่พัน องค์ตามคตินิยมของท่านคณาจารย์ในยุคโบราณ สอง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จไปวัดนางพญา ก็ได้มีการนำพระนางพญาส่วนหนึ่งขึ้นทูลเกล้าถวายครานั้นพระองค์ทรงแจกจ่ายแก่ข้าราชบริพารที่ตามเสด็จกันโดยทั่วหน้าดังนั้นพระนางพญาส่วนหนึ่งจึงมีการนำกลับยังกรุงเทพมหานคร ประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ที่จังหวัดพิษณุโลกได้ขุดพบกรุพระนางพญาอีกหนึ่งกรุอยู่ห่างจากบริเวณวัดนางพญาไปประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตรองค์พระถูกน้ำกัดสึกซึนจนเห็นเม็ดกรวดทรายชัดเจนพระบางองค์จะปรากฏคราบระรักติดอยู่เต็มองค์บ้างบางองค์มีระรักสีดำติดอยู่เป็นจุดๆต่อมาเมื่อพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสามสิบ ขุดพบ บริเวณเจดีย์นอกวัดนางพญาที่สร้างติดกับถนนทางหลวง เป็นพระที่ค่อนข้างสมบูรณ์มาก และงดงามมีพระนางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีการขุดพบพระนางพญาที่วัดบ่อทองคำ จังหวัดพิษณุโลก พุทธลักษณะ พระนางพญาเป็นพระดินเผาที่มีเนื้อหยาบที่สุดในบรรดาพระเนื้อดินของชุดเบญจภาคี มีเนื้อสีอิฐแดงเหลืองเนื้อเขียวเนื้อต่ำ มีทั้งมวลดินมงคลำเล็มทรายแทรกปนอยู่ในเนื้อมากเรียกกันว่า เม็ดแร่ มีทั่วองค์พระมีส่วนผสมมวลสารเหล็กไหลเหล็กน้ำพี พระธาตุมีสีขาวขุนพระธาตุสีชมพูผงถ่านใบลานเกสรดอกไม้ หนึ่งร้อยแปด ว่านน้ำมนทิพย์ พุทธลักษณะอันโดดเด่นอันเป็นเหตุที่ทำให้เรียกว่าพระนางพญา เพราะมีความงดงามสง่า โดยจะเน้นบริเวณอกที่ตั้งนูนเด่น และลำแขนทอดอ่อนช้อยคล้ายกับอิสตรี จึงได้รับสมญาว่าราชินีแห่งพระเครื่องส่วนใหญ่ มีรูปร่างเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วองค์ขนาดปานกลางไม่เล็ก หรือใหญ่มากฐานกว้างประมาณ สอง เซนติเมตรสูงประมาณ สองจุดแปด เซนติเมตร พื้นผิวด้านข้างไม่เรียบนักด้านหลังบางองค์จะมีลายนิ้วมือของพระหรือครูบาอาจารย์มักมีเม็ดผดปรากฏนูนขึ้นมาจนกระทั่งสัมผัสได้มีหลายสีได้แก่สีดำสีมันปูสีแดงสีดอกจำปีสีดอกพิกุลแห้งสีหัวไพลแห้งสีขมิ้นชันสีเขียวใบไม้สีเขียวมะกอกดิบสีเขียวครกหินสีตับเป็ดสีสวัสสีอิฐบางองค์ที่แม้มีสภาพสมบูรณ์ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเพียงแต่มีคราบไคลขี้กรุฝังอยู่ในเนื้อขององค์พระเท่านั้น พระนางพญาจำแนกได้หลายพิมพ์ได้แก่ พระนางพญาพิมพ์ใหญ่ คือพระนางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่ พระนางพญาพิมพ์เข่าโค้ง พระนางพญาพิมพ์เข่าตรง ซึ่งแยกออกเป็นสองพิมพ์คือ พระนางพญาพิมพ์เข่าตรงธรรมดา พระนางพญาพิมพ์เข่าตรงพิมพ์มือตกเข่า ส่วนพระนางพญาขนาดเล็กที่เป็นที่นิยมที่สุดก็คือพระนางพญาพิมพ์สังฆาต จบแล้วจ้า ขอให้ทุกท่านเจอแต่สิ่งดีงามในชีวิตประจำวัน สวัสดีค่ะ